โอเคนะครับผมทุกคนนะวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันนะครับผมทุกคนนะน้องชิบะของเรานะครับผมที่เพิ่งกลายเป็น มนุษย์นะครับผมทุกคนนะก็คือถวายหัวใจให้กับ ผู้เฒ่าหมาตัวนั้นแล้วนะครับผมทุกคนนะก็จำเป็นยังไงมาดูกันนะครับผมทุกคนอ่ะ เริ่มแรกเลยนะครับผม damage ขอ spawn มอนสักหน่อย damage เริ่มต้นนะครับผม 14,000 นะครับผมอันนี้เป็นตัว UR บวกบวกนะครับผม 14,000 นะครับผมวง55ตี6วินะครับ อ่ะ มาดูกัน ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมเป็นเงาดาบของไอ้ซามูไรตัวนั้นนะทุกคน โอเค อัพอีก 6,000 โอเค summon ดูซิว่า effect skill ยังไง ทุกคน ดูกัน อ่ะก็จะเป็นเหมือนเสกดาบไอ้เสกมือไอ้แขนข้างหนึ่งข้างนะผมตีเป็นแนวตรงนะครับ โอเค มาอยู่ตรงนี้ละอ่ะอัญเชิญขึ้นมาแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับผม รู้สึกจะเป็นมันรู้สึกว่าจะตัวใหญ่กว่าไหมตัวใหญ่ขึ้นไหม ตัวนี้นะครับผมทุกคน โอเคมาเดี๋ยวมาดูกันว่า ตัวนี้ damage เท่าไหร่นะครับ 190,000 นะครับผมทุกคนนะโอ้โห damage เยอะนะครับผมทุกคนอีโวมาแล้วนะครับ วงอยู่ที่89นะครับผมตี6วิเองนะครับผมทุกคนนะอ่ะตัวนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill กัน นี่เลย แล้วก็จะทุ่มอย่างนี้นะครับผมทุกคน อ่ะ 10,000แล้วก็ 12,000 โอเคทุกคนตัวละครมันก็จะมี skill กดนะครับผมทุกคนนะก็คือป้องกันฐาน60ไป36นะครับผมทุกคนนะแล้วก็ตัวนี้ไม่สามารถ ป้องกันฐานพร้อมกับน้องโล่ได้นะครับผมทุกคนนะก็จะเหมือนเราโดน cancel ไปนะป้องกันได้แค่ตัวเดียวนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดู skill กันนะครับ นี่เลยนะครับผมทุกคน น้องซามูไรของเรามันก็จะเป็น ตัวแบบนี้เลยนะครับผม โอ้โห แล้วก็เป็นตัวป้องกันฐานนะผมจะ warp มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมทุกคนนะโอ้โห cooldown ก็จะอยู่ที่ โอ้โห 1,000 กว่าวิเลยนะทุกคน1,000 กว่าวิเลยนะครับผม อยู่ที่36นะครับผมอยู่ได้ถึง36แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเวลาหมดกันนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ หมดยัง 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 หมดยังอ่ะ30 วิอ่ะ โอเค ถ้าหมดแล้วนะครับผม อ๋อ ตัวละครเราจะหายไปด้วยนะครับผมทุกคนนะ ทุกคน คือกดได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ตัวละครเราจะหายไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู buff กันนะครับผม buff มา เรามาดู buff กันนะครับ โอเค buff นะครับผม buff ตอนนี้ damage อยู่699บวก buff ออไม้บวก buff leader นะครับผมทุกคนนะ ก็ buff เมอร์ลินซะด้วยนะครับผมทุกคนนะ อ่ะ damage อยู่ที่ 730,000นะครับผมทุกคนนะ วงอยู่ที่143นะครับผมตี6วินะครับผมทุกคน อ่ะ skill ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมทุกคน แป๊บหนึ่งนะ มาเดี๋ยวเรามาดู skill อีกทีหนึ่งนะครับ skill cooldown นะทุกคน อ่ะ เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคนนะ
遥か未来
บ๊ายบายครับ เจอกันในคลิปหน้านะ
今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた。